จะอ่านวันนี้นะครับเป็นคำอธิษฐานนะฮะเป็นคำอธิษฐาน เกี่ยวกับนะครับสุขภาพที่ฟื้นขึ้นใหม่นะสุขภาพที่ฟื้นขึ้นใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยพี่น้องพร้อมแล้วนะครับก็อธิษฐานตามผมนะครับแล้วก็ประกาศออกเสียงท่านอยู่กับใครนะอยู่ในบ้านของท่านนะครับเมื่อท่านเปิด วิดีโอนี้นะครับหรือได้ยินเสียงในห้องข่าวอธิษฐานนะเพื่อนพันธกิจห้องข่าวอธิษฐานนี้ นะครับท่านก็สามารถนะครับที่จะพูดตามผมได้ทีละประโยคนะครับพี่น้องครับ เริ่มเลยนะครับ ข้าแต่พระเจ้าที่รัก ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่ประกาศว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า แพทย์ของเจ้า ข้าพระองค์ซาบซึ้งเมื่อรู้ว่า แผนการของพระองค์สำหรับข้าพระองค์รวมถึงการหายโรคฝ่ายกายด้วย ก่อนที่ข้าพระองค์จะรู้ว่า ความเจ็บป่วยการทนทุกข์และความเจ็บปวดเป็นผล มาจากการกบฏแรกของอดัมและเอวา ข้าพระองค์คิดว่า ไม่มีทางจะหลีกหนี จากความเจ็บป่วยฝ่ายกายในชีวิตได้ แต่บัดนี้ข้าพระองค์รู้ว่า ความเจ็บป่วยเป็นส่วนหนึ่งของผลที่อดัมและเอวาถูกขับออกจากพระพักตร์พระองค์ พวกเขาตกเป็นทาสของซาตาน ซึ่งมีจุดประสงค์ที่จะลัก ฆ่าและทำลายพวกเขา และโรคภัยไข้เจ็บเป็นส่วนหนึ่งของผลแห่งการถูกขับไล่จากพระพักตร์พระองค์ พระองค์มิได้ทรงทอดทิ้งเราให้เป็นทาสของมารร้าย หลังจากที่อดัมและเอวาไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ เราทุกคนสมควรที่จะตาย แต่พระองค์ได้ทรง ส่งพระบุตรของพระองค์ให้เป็น ผู้ลบล้างพระอาชญาของทั้งโลกนี้ บัดนี้ข้าพระองค์เข้าใจว่า พระเยซูได้ทรงทนทุกข์ ไม่เพียงเพราะการลงโทษความบาปของข้าพระองค์ แต่ยังรวมถึงผลแห่งธรรมชาติบาปของข้าพระองค์ด้วย ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ และความเจ็บปวดก็รวมอยู่ในนั้น เดี๋ยวนี้ข้าพระองค์รู้ว่า พระเยซูคริสต์ ได้แบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลาย และทนความเจ็บปวดของเรา เพื่อข้าพระองค์จะหายโรคอย่างสมบูรณ์ ข้าแต่พระเยซู พระกายของพระองค์ได้ถูกทุบตีเกินกว่าที่จะจำได้ หน้าตาของท่านเสียโฉมมากเหลือที่จะเหมือนมนุษย์ หลังของพระองค์ถูกเฆี่ยนเมื่อพวกเขาตีพระองค์ ไถก็ได้ไถบนหลังพระองค์ เขาทำรอยไถของเขาให้ยาว พระองค์ทรงฟกช้ำ บัดนี้ข้าพระองค์รู้ว่าความเจ็บป่วยของข้าพระองค์ถูกวางไว้ที่พระกายของพระองค์ พระองค์ทรงทนสิ่งเหล่านี้เพื่อข้าพระองค์จะสามารถได้รับการรักษาให้หาย ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงส่งข่าวดีนี้มาถึงข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอรับชีวิตอัศจรรย์ของพระองค์เข้ามาในข้าพระองค์เดี๋ยวนี้ที่นี่ ด้วยบาดแผลของพระองค์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย พระคุณและชีวิตของพระเยซูคริสต์ซึ่งอยู่ในข้าพระองค์ เวลานี้รักษาข้าพระองค์ทั้งจากความบาปและโรคภัยไข้เจ็บ ข้าพระองค์ได้รับความรอดและหายโรคและเป็นไทแล้ว ซาตานได้สูญเสียการครอบครองของมันเหนือข้าพระองค์ ไม่มีความบาปใดจะครอบงำหรือลงโทษข้าพระองค์ได้อีก ไม่มีความเจ็บป่วยใดมีสิทธิ์ที่จะทำลายร่างกายของข้าพระองค์ ซึ่งบัดนี้เป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ จากวันนี้ไปข้าพระองค์จะใช้พระพรของการรักษาโรคฝ่ายกาย เพราะพระองค์ทรงเป็นชีวิตของข้าพระองค์ ทรงอยู่กับข้าพระองค์และในข้าพระองค์เดี๋ยวนี้ สุขภาพของข้าพระองค์ถูกฟื้นขึ้นใหม่แล้ว ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้อง